สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant ROV ปลอดภัย 100%บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะเป็น EP ที่ต่อจากของเรียกว่าอะไรวะเมืองแห่งสังหารนะครับผมก็คือเขตรวมป่าซิงโตนั่นเองนะครับผมก็คือวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาผลึกจิตเทพซิงหลัวนะผม20 ที่ทั้งหมดเลยละกันนะฮะแต่ผมจะบอกพิกัดด้วยแล้วก็คลิปนี้ผมจะพาไปหาด้วยละกันนะครับและคลิปนี้จะคูณ2ด้วยละกันนะครับถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันใน YouTube ได้นะฮะเพราะว่า YouTube เนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันให้คูณ1ลงมาได้คูณ 0.5 ได้ละกันนะครับถ้าใครดูไม่ทันสามารถ slow คลิปเอาละกันเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยคลิปมันจะนานมากๆครับเพราะส่วนตัวนะครับผมมันไม่ได้หาแค่พิกัดแล้วก็เดินไปอย่างเดียวนะมันต้องเล่นกระโดดนู่นนี่นั่นไต่หอขึ้นไปเอาของเนะมันยากมากๆนะทุกคนนะเลยผมต้องรู้สึกว่าตัดคลิปดีกว่าครับผมเพราะว่าไม่งั้นนะฮะน่าจะยาวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมกว่าจะกระโดดผ่านด้วยแล้วตอนกระโดดเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมอาจจะรำคาญเพื่อนๆได้เนาะนี่ต้องกลับขอโทษด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครจะเก็บผลึกจิตเทพซิงหลัวให้ครบ20อันนะฮะเพื่อนๆต้องมีวงแหวนหนึ่งก่อนนะครับผมก็คือวงแหวนที่5นะครับก็คือวงแหวนนี้นะครับผมสำหรับขนนกตีระฆังลมนะครับซึ่งอันนี้ช่วยอะไรใช่ไหมครับผมจะทำให้เราเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 20% นั่นเองนะฮะถามว่าเอาไปทำอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าในการที่เรามาในเขตรวมป่าซิงโตเนี่ยมันไม่ได้ในการที่เก็บของง่ายๆนะทุกคนนะอย่างเช่นจิตเทพของเราอย่างเช่นจุดแรกคือตรงนี้ครับทุกคน วิธีกระโดดขึ้นไปนะผมเราก็ต้องกระโดดเห็ดขึ้นไปนะครับอย่างนี้เห็นไหมฮะซึ่งตรงนี้ผมมันกระโดดยากมากๆนะเห็นปะมันกระโดดไม่ไปมันไงกระโดดไม่ถึงอยู่แล้วครับผมเลยเราต้องมีวงแหวนนั้นนะฮะในการช่วยนั่นเองนะฮะซึ่งถามว่าเราจะหาวงแหวนนั้นได้ยังไงใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะมันจะแจกให้กับเราในตอนที่เราเลเวล60และทำภารกิจสำเร็จนะฮะก็จะได้รับวงแหวนนั้น อัตโนมัติทันทีละกันนะครับผมโอเค ซึ่งถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปเริ่มดูกันได้เลยละกันนะครับผมสำหรับ 20 จุดในการหาผลึกจิตเทพนะครับผมแต่ขออนุญาตบอกอย่างหนึ่งละกันนะครับว่าพิกัดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งให้อยู่แล้วด้านล่างนะครับผมแต่บางอันเนี่ยเราก็ต้องปีนขึ้นไปเอานะเราไม่สามารถบอกพิกัดแล้วทางเกมจะเดินอัตโนมัติไปให้เราเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับเลยมีคลิปนี้เกิดขึ้นมานั่นเองนะฮะโอเคไปเริ่มดูกันได้เลย
หน้าตาไม่หล่อครับ แต่บอกเลยว่ารักจริงจะดูแล ให้ดีไม่มีคำว่าทอดทิ้งเลยไอ้พ ผู้ชายที่หน้าตาดีก็บอกเลยว่าคบไม่ได้ไม่อยากให้ดูที่หน้าตาอยากให้มาดูที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no เห็นคนมีคู่รักบอกเลยมันชอบมายียวนอย่าให้มีบ้างนะครับจะไม่ทำแบบนี้ชัวร์และเห็นเธอโพสต์ว่าโสดไอเราก็ทักลัวสักพักผู้ชายตอบเอาไอเวนเธอโกรธผัว
หน้าตาไม่หล่อครับแต่บอกเลยว่ารักจริงจะดูแล ให้ดีไม่มีคำว่าทอดทิ้งเลยไอ้พวกผู้ชายที่หน้าตาดีก็บอกเลยว่าคบไม่ได้ไม่อยากให้ดูที่หน้าตาอยากให้มาดูที่หัวใจ
ขนาดและชิโยแต่งเพลงนกเขายังไม่นกเลยถ้าผมแต่งเพลงจีบก็คงจะได้พบเธอ มันเกี่ยวอะไรกันวะ เพราะไอ้โควิดทำให้ไม่ได้พบเจอไม่รู้ว่าคิดถึงแค่ไหนขนาดตอนนอนยังละเมอละเมอที่คิดถึงแต่แฟนชาวบ้านเขาอาจจะมีบ้านรถแต่ผมมีกาวพาเธอไปอวกาศก็วัยนี้จะเย็นเย็นวัยรุ่นกำลังสร้างขอโทษที่แต่งเพลงนี้เพราะผมยังเมาไม่ส่าง
หน้าตาไม่หล่อครับแต่บอกเลยว่ารักจริงจะดูแล ให้ดีไม่มีคำว่าทอดทิ้งเลยไอ้พวกผู้ชายที่หน้าตาดีก็บอกเลยว่าคบไม่ได้ไม่อยากให้ดูที่หน้าตาอยากให้มาดูที่หัวใจ เธอไม่จำเป็นต้องเชื่อฉันหรอกขอให้เธอมีความสุขแค่นั้นพอ แต่ฉันจะรักเธอเสมอและตลอดไป
วันเวลาที่มันผ่านพ้นไป ครั้งหนึ่งฉันก็เคยได้ให้เธอก่อนแต่ฉันก็ไม่เข้าใจเธอว่าทำไมต้องไปจากฉันหรือมันเป็นความผิดของฉันทำให้เราทั้งสองต้องไปกันต่อ ช่วงเวลาที่เธอให้ไว้มันย้อนไม่ได้ ตอนสุดท้ายเราคงต้องลาจากกัน แต่ว่าในตอนจบสุดท้าย ฉันก็คงต้องยอมจากเธอ ฉันก็คงต้องไปจาก
ฉันตอนนี้ไม่เคยรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยในทุกวันฉันคิดถึงแต่เธอ ขอให้เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกๆอย่า
ฝากคำอำลาให้แชทวันนี้มันเป็นครั้งสุดท้าย
ง
ก่อนที่วันพรุ่งนี้เธอจะไปกับเขาบุคคลหนึ่งเดียวที่เธอไม่เคยลืม เอาอะไรไปสู้รู้ดีแม้สู้แพ้เขาตั้งแต่เริ่ม พยายามมากไปในการเวลาพิสูจน์คำตอบของเธอไม่เคลื่อน บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไป รักของผมนั้นมันอยู่ที่เธอให้ดูที่ใจ แล้วรักคุณละมันอยู่ที่ใด ก่อนแชทนี้จะจบสนทนาไม่ต้องหาความผิดว่ามันอยู่ที่ใครมันคงสายไปผมเลยเก็บทุกความทรงจำของผมเอามันลงที่ไม้มีอะไรบอกมาผมพร้อมที่จะทำแต่ผมรู้ว่าตัวผมนั้นมันกัง ไม่สนรอคุณเป็นเดือนหรือเป็นวันรู้ไว้ว่าทำให้คุณได้ทุกอย่างมากมายแต่มันนั้นคุณนั้นดูสดใสเหมือนกับตะวันเป็นแสงสว่างครับคล้ายกับพระจันทร์ไม่รู้คือเรื่องผมรู้ว่ามันยอมรับการตัดสินใจของคุณไม่ว่ายังไงก็ตาม
ฉันตอนนี้ไม่เคยรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยในทุกวันฉันคิดถึงแต่เธอขอให้เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกๆอย่า
อนาคตไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้ประกบเธอมันไม่ง่ายที่ลืมคนที่รักพ้นสองวันผมทำไม่ได้พยายามฝืนใจต่อไปใจคุณก็คงไม่พ่ายเหมือนคนที่ใช่คุณบอกไม่จำเป็นต้องพยายามแต่ผมยังเสือกใฝ่หามุกหวานตลกมาจีบคุณอยู่คุณเป็นเจ้าหญิงผมเป็นชายอัปลักษณ์เป็นแค่ตัวประกอบชีวิตตัวตะคลัดในวันที่เราทั้งสองต้องไปถึงเขาความสัมพันธ์ต้องปรับระยะตอนคุณบอกเลิกชีวิตดูใกล้จะพังตรวจเช็คสัมปชัญญะอีกสักครั้งเหมือนกรรมการมาสั่นละครั้งตัวผมใกล้ชนะไม่รู้คุณอยู่กับใครดูแลตัวเองดีๆซะนะ
ง ตอนนี้ไม่คิดรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เล
ผมแค่อยากให้มีโอกาสได้บ้างถ้ามีคำสอบและมาต่อยที่หน้าคิดถึงเธอเพียงแค่มองที่ภาพตอนไม่มีเธอคิดถึงเป็นบ้าภายนอกฉันทำเป็นซ่าแต่ภายในใจฉันยังไม่กล้าหมดเรื่องเก่าทำเธอเกลียดไม่กล้าเดินเฉียดผมผิดไปแล้วที่พลาดตอนนี้พี่สบายแล้วน้องไม่กลับไปคิดถึงน้องหรอก
ย นี้ไม่เคยรักใครเพราะใจ ฉันนั้ น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลยใน ทุก วันฉันคิดถึ
แต่สุดท้ายภาพในหัวมันยังจำคำที่น้องบอกถ้าลืมเขาได้เมื่อไหร่จะกลับไปถ้าไม่ใช่คนนี้ไม่กลับใจยังปักหมุดชายเอาไว้หวังว่าสักวันน้องจะตอบกลับมา
งแต่เธอ ขอให้เธอเจอคนที่ดี ที่ไม่เหมือนฉันเข้าใจดีทุกๆอย่า
อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ 20 ที่นะครับผมที่ผมหามาให้เพื่อนๆเลยละกันนะครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันเนาะซึ่งในเซิร์ฟไทยยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีวงแหวนตรงนั้นนะฮะเลยยังบินไปไม่ไกลพอแต่บางที่เนี่ยถ้าใครผมมีปีกตรงนั้นแล้วแล้วยังบินไม่สูงอีกแนะนำว่าให้กดสัตว์ขี่ด้วยนะมันจะเพิ่มความกระโดดสูงขึ้นไปอีกแล้วก็ความไกลเข้าไปอีกนะฮะจะทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้ง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้ละกัน ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.